สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนครับผมนะวันนี้เราอยู่นอกสถานที่กันนิดนึงนะครับพี่ซันออกมาข้างนอกคุณผู้ชมดูวิวแบบโอ้โหเห็นมันจะเห็นวิวไหมไม่เห็นเนาะแสงแบบแสงแดดคือโอ้โหร้อนมากเนาะวันนี้เนาะวันนี้คือด้วยความที่พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้สิพรุ่งนี้มันจะมีวันพิเศษวันหนึ่งก็คือวันรวมญาติวันรวมครอบครัวครับผมนะคือทุกครอบครัวต้องมาแบบรวมกันสำหรับบ้านพี่ซันนะบ้านคนอื่นพี่ซันไม่รู้ครับแต่บ้านพี่ซันพรุ่งนี้จะมีการรวมนะครับผมนะแล้วก็เป็นโอกาสดีนะครับผมเดือนนี้เป็นเดือนเกิดพี่ซันด้วยนะครับเป็นเดือนเกิดของพี่ด้วยครับผมพี่ซันอีกคนนะแล้วก็รถผ่านใช่ไหม
Nope.
วันเกิดพี่ชายอีกคนพี่ชายแท้ๆคือแบบมันเยอะแยะเนาะแล้วก็เราก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะมารวมญาติกันแล้วก็ฉลองกันนะผมนะและที่สำคัญคือตอนนี้ช่องเราเนี่ยใครที่ติดตามช่องนะจะรู้ว่า1 ล้านซับแล้วนะครับผมก็ดีใจมากแล้วก็จะมาฉลองครับผมนะวันนี้พี่ซันไม่ได้มาฉลองให้ตัวเองเว้ยทุกคนวันนี้พี่ซันออกนอกสถานที่ครับผมนะข้างๆนี้จะเป็นทางด้านของธนาคารนะอาจจะดูแบบธุระกันดารนิดหนึ่งนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะวันนี้เราจะมากดตังค์ทั้งหมด1 ล้านบาทเย็ดเค1 ล้านนะครับผมนะโดย1 ล้านเนี่ยพี่ซันจะยกให้แม่พี่ซันเลยครับผมนะต้องขอบคุณทุกคนนะสำหรับตังค์นี้ครับผมนะที่ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันดูคลิปเนาะช่วยกันดู live stream สดครับผมนะคุณผู้ชมก็ขอบคุณมากครับตังค์1 ล้านเนี่ยมาจากคนดูล้วนๆเลยนะครับผมก็ไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวหน้าคลิปมันจะยาวไปแล้วก็รถมันสวนทางตลอดด้วยความที่มันเป็นถนนใหญ่เนาะคุณผู้ชมก็ช่างมันครับผมนะเดี๋ยวเจอกันพี่ซันไปกดตังค์ก่อนนะครับผม อ่ะโอเคครับผมตอนนี้เราถึงบ้านกันแล้วนะครับเหนื่อยมากเนาะร้อนมากเลยเนาะ คือไม่ไหวครับแต่เราได้มาแล้วนะคุณผู้ชมครับตรงนี้นะนี่คือ1 ล้านบาทของเราคุณผู้ชมครับอาจจะพูดดังไม่ได้นะทุกคนตอนนี้พี่ซันอยู่บ้านแล้วนะครับก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับแกะไหม
แกะเลย
แกะดูซะหน่อยนะเดี๋ยวค่อยเย็บใหม่เนาะเวลาให้เนาะคุณผู้ชมผมจะไปให้พรุ่งนี้นะคุณผู้ชมครับเพราะเดี๋ยวเราต้อง stream กันใช่ไหมเสร็จก็น่าจะเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะแล้วก็นอนตื่นมาก็น่าจะเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะคุณผู้ชมครับพรุ่งนี้นะเดี๋ยวทำคลิปกันเดี๋ยวพี่ซันแกะก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็บใหม่แล้วบีนะ ขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนนะคุณผู้ชมครับว่าผมเปิดหน้าต่างมันร้อนมันร้อนเนาะแดดห้องนี้มันห้องมันมืดด้วยครับโอ้เขาเย็บ2 ชั้นเลยนะ
อืม มันใหญ่แล้ว
มันใหญ่มันใหญ่โอ้
ไหนดูซิ
นี่ครับอันนี้คือ100,000ใช่ไหมบี
ใช่
ก็ใช่แหละเพราะมันให้มา10 ปึกนะอันนี้คือเรียก1 ปึกนะปึกไหม
ปึก
ภาษาไทยเรียกว่ายังไงวะ
ปึก
ปึกละ <laughs> อ่ะโอเค
ปึกละ
นะผมโอ้โห นี่นะคุณผู้ชมครับ ต้องขอบคุณคนดูนะเนี่ยจริงๆเนาะ ต้องขอบคุณคนดูที่น่ารักอาจจะมีเสียงตัดหญ้านะครับทุกคนนะเพราะว่าข้างบ้านเขาตัดหญ้ากันอยู่นะ อุ้ยตังตกไม่ใช่ประเด็นนะคุณผู้ชมนี่ฮะ ทั้งหมดของเราคุณผู้ชมครับ My God Holy shit Holy shit โห โอ้โหโอ้โห อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่นะคุณผู้ชมครับที่เราจะนำไปเซอร์ไพรส์แม่นะพรุ่งนี้ครับผมนะก็ 500,000 ฝั่งละ500,000เนาะใช่ไหมก็รวมกันเป็นล้านหนึ่งนะก็หวังว่าแกจะดีใจนะดีใจแหละเป็นบีบีดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจเนาะคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นเงินที่พี่ซันตั้งใจเก็บแล้วก็อยากให้แกมากๆเลยผมที่จริงพี่ซันอยากให้แกเลิกทำงานด้วยซ้ำนะอยากเอาเงินก้อนนี้ให้แกเลิกทำงานแต่ก็นะ แต่มันน่าจะเป็นความสุขแกเนาะการทำงานเนาะก็เคยทำถามไปแล้วแกบอกว่าแกไม่เลิกแกยังไม่อยากเลิกจนกว่าเราจะมีน้องนะครับ <laughs> พี่ซันก็ยังไม่พร้อมไงนึกออกไหมก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าให้แกเป็นของขวัญแล้วกันเนาะของขวัญวันแม่ของขวัญฉลองล้าน sub แล้วพรุ่งนี้จะมีเปิดโล่นะทุกคนพรุ่งนี้พี่ซันจะเอาโล่ล้าน sub เนี่ยมาเปิดนะเพราะว่าเรายังไม่เปิดเลยเนาะเราได้มาเป็นเดือนแล้วล่ะแต่คือพี่ซันก็กักตัวน้องอยู่เพราะน้องส่งมาจากอเมริกาพี่ซันก็กลัวโควิดเนาะคุณผู้ชมก็เลยกักตัวน้องไว้แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกับการเซอร์ไพรส์ยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะคุณผู้ชมครับขอบคุณมากทุกคนไม่มีทุกคนคงไม่มีวันนี้เนาะทุกคนนะขอบคุณมากครับขอบคุณจริง
โลทอง มีใบกันชื้นด้วยนะ
เก็บไว้ให้มันหานะ
ได้อยู่ได้อยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับทำอะไรครับ
หั่นหมูยอค่ะ
หั่นหมูยอเนาะ
เตรียมไว้ทำยำครับ
วันนี้คือเราจะมีการเลี้ยงนะเว้ยทุกคนการเลี้ยงแบบโหเยอะมากฉลองร้านเรานะครับ คุณแม่ครับ
เลี้ยงคู่ครับ
หาดูกล้องหน่อยครับวันนี้ทำอะไร
วันนี้ทำสลัดครับ
ทำสลัดวันนี้มีหลายเมนูไหม
กำลัง
ขออนุญาต
ต้องถามแม่ครัว
แม่ครัวอยู่ฝั่งนู้น
แม่ครัวซ่า
โน่น <laughs> นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับทุกคนนะ การฉลองเนาะฉลองล้านซับด้วยเปิดโล่ด้วยวันนี้เดี๋ยวให้คุณนายเป็นคนเปิดโล่ด้วยวันนี้ เพราะว่าโล่ทองเรายังไม่เคยเห็นเลยเนาะแม่เคยเห็นโล่ทองไหม
ยัง
ยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวให้แม่เปิดนะวันนี้
อยากเห็นอยู่นี่นะ
นี่คุณแม่เป็นท่านเองนะครับทุกคนยิ้มเนี่ยยิ้มหวานยิ้มหวานนะนี่ทำอะไรครับ
อันนี้กำลังส้มผักจะทำยำสลัดครับ
ทำสลัดเนาะ
ครับผม
วันนี้หลายเมนูมากเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมพาไปฝั่งนู้นครับทุกคน นี่พี่บอมครับพี่บอมสุดสวย
เพราะว่าสวยๆ
<laughs> <laughs>
สวย
<laughs> อันนี้ยายผมทุกคนสวัสดีครับยายทักทายหน่อย บ๊ายบายตรงนี้ก่อน น่ารักน่ารักครับ <laughs> บรรยากาศโดยรอบคือเขียวมากเนาะทุกคนนะแบบ แบบ สุดยอด ทุ่งนานะครับผม อันนี้คือที่ของเราหมดเลยไหมครับ ที่ของเราหมดเลยใช่ไหมแถวเนี้ย โห เป็นไง หมดเลยนะครับทุกคน นี่ครับสวัสดีทักทายหน่อยครับ <laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวานอีกแล้ว <laughs> นะครับของที่เราต้องเตรียมกันนะวันนี้หลายเมนูมากครับทุกคน หลายเมนูมาก เฮ้ย ใครครับเนี่ย ใครครับเนี่ยทำอะไรครับคุณ ล้างจานโอ้โหแม่บ้านแม่เรือนสุดๆนี่ครับทุกคนครับ บรรยากาศดีนะแต่มันไม่โฟกัสคือมันแบบแดดมากทุกคน ผมอยากให้ทุกคนเห็นมากที่จริงมันเขียวมากนะ เนอะอาจจะต้องแบบเพราะแดดตรงนี้มันแดดบ่ายนะแบบ คือที่นี่ของแบบของเราหมดเลยครับ ยาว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 หมดเลยนะครับผมนะสุดนู่นเลยนะครับผมนะเพราะว่ามาปลูกบ้านตรงทุ่งนานะครับทุกคนนะก็ยังไงเดี๋ยวอัปเดตบรรยากาศรอบๆให้ดูแล้วกันนะวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยทุกคนมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราติดตามเดี๋ยวเราติดตาม โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดโล่กันนะวันนี้มีญาติๆครอบครัวมาแบบเพียบเลยนะถือว่ามาเป็นสักขีพยานในคลิปนี้ของเราด้วยมาเดี๋ยวเรามาเข้ามาดูกันพี่โมวันนี้โล่อันนี้คือจะเป็นผู้ติดตามครบ100,000ซึ่งเราได้มาแล้วนะครับผมนะส่วนนี้ที่จะให้แม่เปิดเนี่ยจะเป็นผู้ติดตามครบ1 ล้านนะครับผมอ่ะแม่เคยดูยังโล่แสนเป็นยังไง
โมแซนนี่เคยดูแล้ว
ใช่ โล่แสนก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันด้วย นี่จะเป็นโล่แสนนะครับ
เออ
โล่แสนต้องบอกว่าไม่เคยเปิดด้วยไม่เคยเห็นด้วยต้องให้แม่เป็นคน unbox ด้วย
มือ
ไหนตื่นเต้นข้างหลังตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่ะแม่เปิดแม่เปิด เปิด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 
มือสั่นไปหมดแล้วเนี่ย สั่นไปหมดแล้วเนี่ย
เชิญกันเปิดเชิญกันเปิดเบาๆนะเบาๆเบาๆ ดูตื่นเต้นเลยวะ เนี่ยบอก อันนี้ก็จะเป็นโล่
ครับ
อ่ะ3 2 1แม่เปิดได้เลยแม่เปิดได้เลย
ตั้งขึ้นนะ
ตั้งเลยตั้งได้เลย
เออ
เป็นตังค์ที่ซันตั้งใจเก็บให้แม่เพราะแม่อยากได้ล้านหนึ่งซันก็เลยไปกดมาแล้วก็ให้แม่ นะครับ พอแม่ร้องไห้อ๋อเนี่ยไม่ได้อ๋อมา ร้องไห้ร้องไห้ ครับผม จะได้ยืนยันว่าลูกประสบความสำเร็จแล้วเนาะ ในกระตังก็ตั้งใจเก็บให้แม่มากสำหรับก้อนนี้นะ
อืม
ลองดูอ่ะลองถือดูเคยเห็นไหมเงินล้านเนี่ย
ไม่เคยเห็น
ไม่เห็นอ่ะลองถือลองถือ อันนี้ปึกละแสนเนาะก็10 ปึกก็พอดีล้านหนึ่งตอนแรกความตั้งใจแรกเลยนะคือจะให้แม่เลิกทำงานแต่ก็แม่ไม่อยากเลิกแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่าตั้งใจเก็บให้แม่ละแม่ก็จะไปใช้ยังไงก็ได้เลย1 ล้านบาทเนาะแม่เนาะ
อืม
ฮะ โอ้ร้องไห้เลยครับ
เออ
ร้องไห้
ตื้นตันใจ
ดูแม่ดิ ดูแม่ร้องไห้เลย
ตื้นตันใจมากแม่ก็เพื่อลูกของแม่นี้เจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าเด้อลูกเด้อ
ครับ ครับผม
คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา ให้ร่ำให้รวยมากกว่านี้ให้เงินเป็นสิบสิบล้านเด้อบายเด้อ
ครับ ครับผม
มีเงินมีทองบายเจริญรุ่งเรืองไปหน้าสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างลูก
ครับ ครับผม อ๋อ อ่ะนี่นะตังนะ ยายก็ร้องไห้หมดแล้วอ่ะส่วนนี้จะเป็นโล่
อ่า
โอ้สุดยอด นี่เป็นโล่1 ล้านซับเนาะ
อืม
โอ้สวยสวยอ่ะเปิดเลย
สวยมาก
โอ้ ไม่ค่อยสนใจโล่สนใจตังค์แล้วตอนนี้ ไงได้ไหม
สวยมาก
สวยมากสวยมากเนี่ย
ของ YouTube
จะเป็นโล่ครับ สวยมาก เอาตังค์นี่ไม่เก็บเหรอตังค์ไม่เก็บตังค์เอานะ
เก็บ
เอาไหม อ่ะ เก็บไว้เนอกเก็บไว้เป็นทุนอะไรก็ได้ ครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมยายๆเนาะขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเรากินกันเนาะต่อไปเนาะ โอ้ยใส่ถุงแล้วทีนี้โอ้ เงินล้านใส่ถุงอะครับอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบอสเดี๋ยวบอส
เสียบอสอะ
ถุงใส่เงินล้านเป็นยังไงคะ
ดีใจไหมดีใจไหม
เออดีใจ
ดีใจเนาะ ลูกตั้งใจเก็บมาให้เนาะหอมมา
ช้าช้าช้าหนึ่งสอง
ครับ